ขอนอบน้อมด้วยเสียงกล่าวแด่พระพุทธเจ้า ผู้ทรงรู้ ผู้ทรงเห็น ผู้ทรงเป็นพระอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์นั้น ตอนที่แปดร้อยแปด ตื่นเถิด ลุกขึ้นเถิด มาทำความประเสริฐให้เกิดขึ้นแก่ตน และเกื้อกูลแก่เหล่าสัตว์ บุคคลพึงรีบขวนขวายในความดี พึงห้ามจิตเสียจากบาป เพราะว่าเมื่อบุคคลทำความดีช้าอยู่ ใจจะยินดีในบาป นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ พุทธังสรณังคัจฉามิ ธัมมังสรณังคัจฉามิ สังฆังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ นัตถิเมสรณังอัญญัง พุทโธเมสรณังวรัง เอเตนะสัจวัชเชนะ วัตเตยังสัตตุสาสเน นัตถิเมสรณังอัญญัง ธัมโมเมสรณังวรัง เอเตนะสัจวัชเชนะ วัตเตยังสัตตุสาสเน นัตถิเมสรณังอัญญัง สังโฆเมสรณังวรัง เอเตนะสัจวัชเชนะ วัตเตยังสัตตุสาสเน ที่พึ่งอื่นของข้าพเจ้าไม่มี พระพุทธเจ้าเป็นที่พึ่งอันประเสริฐของข้าพเจ้า ด้วยการกล่าวคำสัตย์นี้ ข้าพเจ้าพึงเจริญในพระศาสนาของพระศาสดา ที่พึ่งอื่นของข้าพเจ้าไม่มี พระธรรมเป็นที่พึ่งอันประเสริฐของข้าพเจ้า ด้วยการกล่าวคำสัตย์นี้ ข้าพเจ้าพึงเจริญในพระศาสนาของพระศาสดา ที่พึ่งอื่นของข้าพเจ้าไม่มี พระสงฆ์เป็นที่พึ่งอันประเสริฐของข้าพเจ้า ด้วยการกล่าวคำสัตย์นี้ ข้าพเจ้าพึงเจริญในพระศาสนาของพระศาสดา ปาณาติปาตาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ อทินนาทานาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ กาเมสุมิจฉาจาราเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ มุสาวาทาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ ปิสุนาวาจา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ ผลุสวาจา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ สัมปัปปลาปะ เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ ข้าพเจ้าขอสมาทาน อาชีวถามากศีล ตามเยี่ยงอย่างพระอรหันต์ เพื่ออนุปาทาปรินิพพานในปัจจุบัน บูชาพระรัตนตรัยอันสูงสุด ปาณาติปาตาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ อทินนาทานา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ อพรัมมจริยา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ มุสาวาทา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ สุราเมรยะมัชฌปมาทฐานา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ วิกาลโภชนา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ นัจจคีตวาทิตวิสุกทัสนา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ มาลาคันทวิเลปนะธารณะ มันดนะ วิภูสนัฏฐานา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ อุจจาสยนะ มหาสยนา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ ชาตะรูปะรัชตะปฏิคหนา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ ข้าพเจ้าขอสมาทานศีลสิบประการนี้ตามเยี่ยงอย่างพระอรหันต์ เพื่ออนุปาทาปรินิพพานในปัจจุบัน บูชาพระรัตนตรัยอันสูงสุด ขอเจริญกุศลกรรมบถสิบ งดเว้นจากอกุศลกรรมบถสิบ เจริญบารมีสิบ เจริญบุญญากิริยาวัตถุสิบ เจริญโพธิปักขิยธรรม สามสิบเจ็ด ประการ อันประกอบด้วยสติปัฏฐานสี่ สัมมาปัฏฐานสี่ อิทธิบาทสี่ อินทรีย์ห้า พละห้า โพชฌงค์เจ็ด อริยมรรคมีองค์แปด เพื่ออนุปาทาปรินิพพานในปัจจุบัน บูชาพระรัตนตรัยอันสูงสุด ท่านผู้มีบุญมากทั้งหลายก็คงตื่นกันขึ้นมาแล้วนะคะ ด้วยความสุขกาย สุขใจและปลอดภัยกันอยู่ ก็เข้าเฝ้าพระสัมมาสัมพุทธเจ้าแล้วใช่ไหมคะ ด้วยการมอบกายถวายชีวิตแด่พระรัตนตรัยเอาไว้ และก็คงสมาทานอาถรรพ์ในกุศลศีลแล้ว ซึ่งนั้นก็หมายถึงว่าชีวิตเข้าถึงความปลอดภัย และได้ประกันภัยเอาไว้แล้ว กับพระรัตนตรัยค่ะ เราก็มาร่วมกันศึกษาในพระอภิธรรมกันต่อนะคะ ซึ่งก็เนื่องด้วยความจริงที่เป็นไปในชีวิตของเหล่าสัตว์ทั้งปวง ไม่ว่าจะมองซ้ายมองขวาจะเห็นเป็นมนุษย์คนนั้นคนนี้ น้องหมาน้องแมวเหล่านั้น แท้ที่จริงก็คือมหาภูตอันมีนามธรรมเป็นปัจจัย หมุนไปอยู่ในกระแสของขันธ์นั้นๆค่ะ ค่ะ ความยึดมั่นถือมั่นที่เป็นอุปาทานเข้าไปยึดในขันธ์ห้า จึงเรียกว่าอุปาทานขันธ์ และนั้นก็คือทุกขอริยสัจที่ต้องกำหนดรู้ แต่การกำหนดรู้นั้นจะต้องเริ่มด้วยการเข้าไปรู้ความจริงนะคะ นั้นก็คือรูปธรรมและนามธรรมเหล่านั้น อันประกอบด้วยนามธรรมสี่ประการ เวทนาสัญญาสังขารและก็วิญญาณเหล่านั้น มีลักษณะเป็นอย่างไร นะคะ ซึ่งขณะนี้เราก็ศึกษากันในรูปธรรม อันประกอบด้วยมหาภูตรูปและอุปาทายรูปอีก ยี่สิบสี่ นั่นเองนะคะ ซึ่งก็แยกแยะออกไป ทั้งในลักษณะอาการของรูปนั้นๆ ด้วยสัพพัญญุตญาณของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า แต่ขณะนี้ก็มาศึกษาในใจที่ทำให้เกิดรูปนั้นๆ ซึ่งก็ได้ศึกษากันไปแล้วก็คือรูปที่เกิดจากกรรมเป็นสมุฏฐาน รูปที่เกิดจากจิตเป็นสมุฏฐาน ขณะนี้ก็เริ่มมาศึกษาในรูปที่เกิดจากอุตุเป็นสมุฏฐาน อุตุนั้นคืออะไร ก็หมายถึงเตโชธาตุสองอย่างค่ะ อย่างแรกก็คือสีตเตโช อันได้แก่ความเย็นทั้งภายในและภายนอก ข้อสองก็คืออุณหเตโช อันได้แก่ความร้อนทั้งภายในและภายนอก ซึ่งมีอยู่เป็นประจำนะคะ และมีความเหมาะสมในการที่จะดำรงชีวิตอยู่ได้ ในสัตว์ทั้งหมดนั้นก็ต้องมีอุตุนั้นล่ะอยู่ภายใน แม้ปัจจัยภายนอกก็มีส่วนที่สำคัญ อันเป็นปัจจัยให้รูปภายในนั้นมีความแปรปรวน หรือดำรงอยู่ในสภาพที่พอเป็นไปได้ ก็มีนะคะ แต่หากมีความรุนแรงมาก ก็มีผลต่อรูปภายในที่ถึงความพินาศได้ เช่นน้ำร้อนลวก หรือไฟไหม้เหล่านี้เป็นอุตุที่มีความรุนแรง ก็ทำให้กายนั้นมีความพินาศได้เช่นกัน ส่วนอุตุภายในที่มีความแปรปรวนนั้นเกิดจากกรรมเป็นสมุฏฐาน หรือตัวอุตุเองเป็นสมุฏฐาน หรือมีจิตเป็นสมุฏฐาน เช่นมีความโกรธอย่างรุนแรง เหล่านี้ก็ย่อมเป็นปัจจัยให้ความร้อนในกายหรืออุตุภายในนั้นมีความแปรปรวนได้ค่ะ เตโชธาตุทั้งสองนี้รวมเรียกว่าอุตุ และอุตุที่ทำให้รูปเกิดนี้มีสองอย่างคือ หนึ่ง อุตุภายใน เรียกว่าอัจฉตะอุตุ อันได้แก่อุตุที่เกิดขึ้นภายในร่างกายสัตว์ที่มีชีวิต ซึ่งในโลกมนุษย์นั้นเนี่ย เขาก็บอกว่ามนุษย์นั้นสามารถดำรงอุณหภูมิภายในให้คงที่อยู่ได้ ประมาณ สามสิบหกถึงสามสิบเจ็ด องศาเซลเซียส ซึ่งนั้นก็คืออุตุภายในที่รูปเหล่านั้นพยายามปรับตัวให้ชีวิตเป็นไปได้ ส่วนอุตุภายนอกที่เรียกว่าพหิทธาอุตุ ได้แก่อุตุที่เกิดภายนอกกายสัตว์ที่มีชีวิต อุตุชรูปแปลว่ารูปที่เกิดจากอุตุ และอุตุชรูปนี้เกิดได้ทั้งภายในและภายนอก สำหรับภายในสัตว์เกิดขึ้นได้ทุกๆขณะของจิต นับตั้งแต่ฐิติขณะของปฏิสนธิเป็นต้นมานะคะ เรามีชีวิตกันยาวนานแค่ไหน อุตุชรูปก็เป็นไปตามนั้น และดำรงสภาพพอให้กายนี้เป็นไปได้ ในทุกขณะของจิต ซึ่งมีการเกิดขึ้น จิตเกิดขึ้นหนึ่งขณะจะมีอนุขณะสาม คืออุปาทขณะ ทิติขณะ ภังคขณะ อุตุชรูปมีสิบสาม อุตุชรูปคือรูปที่เกิดจากอุตุ และรูปที่เกิดจากอุตุมีสิบสาม คือ หนึ่ง อะไรคะ ที่ต้องมีแน่นอนอยู่แล้ว คืออวินิโพครูปแปด ใช่ไหมคะ ประกอบด้วยอะไรจำได้แล้วนะคะ คือมหาภูตรูปสี่ วรรณรูปหนึ่ง คันธรูปหนึ่ง รสรูปหนึ่ง โอชารูปหนึ่ง นี่คืออวินิโพครูปแปด ปริเฉทรูปอีกหนึ่ง วิกาลรูปสามนะคะ ลหุตา เบา มุทุตา อ่อน กัมมัญญตา ควรแก่การงาน และก็รูปสุดท้ายที่เกิดจากอุตุก็คือสัทธรูป เราตบมือสิคะ เสียงนั้นก็เกิดจากสัทธรูป หรือเราเอามือเคาะแผ่นกระดาน ก็จะมีเสียงเกิดขึ้น นั้นเป็นสัทธรูปที่เกิดจากอุตุเป็นสมุฏฐานค่ะ ในจำนวนรูปที่เกิดจากอุตุทั้งสิบสามรูปนี้นะคะ ไม่มีรูปใดรูปหนึ่งเกิดจากอุตุโดยแน่นอน คือรูปที่เกิดจากอุตุโดยแน่นอนไม่มี ประเภทของอุตุชรูปจึงแบ่งตามดังนี้ค่ะ หนึ่ง กัมมปัจจยอุตุชรูป คือรูปที่เกิดจากอุตุที่มีกรรมเป็นสมุฏฐาน สอง จิตตปัจจยอุตุชรูป คือรูปที่เกิดจากอุตุที่มีจิตเป็นสมุฏฐาน สาม อุตุปัจจยอุตุชรูป คือรูปที่เกิดจากอุตุที่มีอุตุเป็นสมุฏฐาน สี่ อาหารปัจจยอุตุชรูป คือรูปที่เกิดจากอุตุที่มีอาหารเป็นสมุฏฐาน ในร่างกายของมนุษย์และสัตว์ทั้งหลายนั้นที่มีอุตุชรูปปกคลุมอยู่ทั่วไป และเมื่อสัตว์ทั้งหลายตาย อุตุชรูปก็ยังคงปรากฏอยู่ตลอดไป ส่วนกัมมชรูปและอาหารชรูปจะปรากฏอยู่ได้ ในระหว่างที่สัตว์นั้นยังมีชีวิตอยู่เท่านั้น เมื่อสัตว์นั้นตายไปแล้ว กัมมชรูปและอาหารชรูปก็ดับสิ้นหมดไป สำหรับจิตตชรูปนั้นปรากฏขึ้นไม่ได้โดยเฉพาะตนเอง ต้องอาศัยกัมมชรูป อุตุชรูป อาหารชรูป ทั้งสามนี้เป็นที่ตั้งจึงเกิดขึ้นได้ หมายความว่าจิตตชรูปนี้ต้องอาศัยร่างกายของสัตว์เกิดขึ้นนั่นเอง ถ้าไม่มีร่างกายแล้วจิตตชรูปก็เกิดไม่ได้ ซึ่งส่วนแห่งกายที่เป็นที่เกิดของจิตตชรูปประกอบด้วยวัตถุหกใช่ไหมคะ คือจักขุวัตถุ โสตวัตถุ ฆานวัตถุ ชิวหาวัตถุ กายวัตถุ และก็หทัยวัตถุค่ะ ในภาวะที่คนและสัตว์ตายแล้วนั้น รูปที่เกิดจากกรรม ดูเหมือนว่ายังมีอยู่ใช่ไหมคะ ยังมีตา ยังมีหู มีแขน มีขา แต่แท้ที่จริง รูปเหล่านั้นไม่ได้เป็นรูปที่เกิดจากกรรมแล้วนะคะ รูปเหล่านั้นเป็นรูปที่เกิดจากอุตุไปแล้ว เพียงแต่โครงสร้างนั้นดูเหมือนยังมีอยู่ แต่ไม่ใช่ค่ะ เป็นอุตุชรูปไปทั้งหมดนะคะ นี้คือสิ่งที่เราจะต้องเข้าใจ ไม่ใช่ไปเห็นแล้ว โอ้ ยังมีตา ยังมีหูอยู่ เหล่านั้นเป็นอุตุชรูปทั้งหมด ดังที่ท่านกล่าวเอาไว้นะคะว่า กัมมัชรูปและอาหารชรูปนั้นจะปรากฏอยู่ในระหว่างที่สัตว์นั้นยังมีชีวิตอยู่เท่านั้น ฉะนั้นเมื่อตายไปแล้วไม่มีแล้วนะคะ รูปที่เกิดจากกรรมเหล่านั้น ดังที่ศึกษากันมาเมื่อกี้นี้ว่า กัมมปัจจยอุตุชรูป รูปครั้งแรกนั้นเกิดจากกรรมใช่ไหมคะ แต่ต่อมารูปนั้นมีการเกิดใหม่ โดยอุตุภายในรูปที่เกิดจากกรรมนั้นเองเป็นปัจจัย จึงทำให้รูปใหม่เกิดขึ้น ไม่ใช่จากกรรมแล้ว แต่เกิดจากอุตุภายในรูปที่เกิดจากกรรมนั้นเอง จึงเรียกชื่อใหม่ว่ากัมมปัจจยอุตุชรูป โดยนัยยะเดียวกันนะคะกับจิตตปัจจยอุตุชรูป ก็คือรูปครั้งแรกเกิดจากจิตก่อน ต่อมาอุตุภายในรูปนั้นเป็นปัจจัยให้รูปเกิด รูปใหม่ที่เกิดขึ้น จึงเรียกว่าจิตตปัจจยอุตุชรูปค่ะ อุตุปัจจยอุตุชรูปก็นัยยะเดียวกัน อาหาระปัจจยอุตุชรูปก็เหมือนกันนะคะ ถามว่านักวิทยาศาสตร์รู้ไหม ค้นพบได้หรือไม่ เห็นไหมคะว่านี้คือสัพพัญญุตญาณค่ะ นักวิทยาศาสตร์จะไม่สามารถเข้าใจในสิ่งเหล่านี้ได้เลย เพียงแต่รู้ว่ารูปนั้นมีการแตกตัว รูปนั้นมีการเกิดขึ้น รูปนั้นมีการสลายไปเหล่านี้เป็นต้น แต่ไม่สามารถจะรู้ว่ารูปใดบ้างที่มีกรรมเป็นปัจจัย มีจิตเป็นปัจจัย มีอุตุ มีอาหารเป็นปัจจัย เว้นสัพพัญญุตญาณเสียแล้ว ไม่มีโอกาสเข้าใจได้เลยค่ะ เห็นตาก็เป็นตา แต่ไม่รู้ว่าตานั้นเป็นรูปที่เกิดจากกรรม และมีกรรมที่เป็นกรรมอะไรบ้างที่เป็นปัจจัย ซึ่งพระศาสดาผู้สูงสุดนั้นจะตรัสไว้เลยว่า เพราะมีตัณหาในสีจึงเจริญกุศล อันเป็นปัจจัยเพื่อให้เกิดตาที่ในสุคติภูมิ เช่นเป็นไปในมนุษย์หรือเทวดา เหล่านี้เป็นต้นนะคะ ค่ะ เราก็คงพอจะเข้าใจในพระธรรมว่า สิ่งเหล่านี้เป็นธรรมะที่ต้องอาศัยเหตุปัจจัยในการเกิดไม่ว่าจะเป็นกัมมัชรูป จิตตชรูป อุตุชรูป และอาหารชรูป ที่ต้องศึกษากันในลำดับต่อไปค่ะ อาหารสมุฏฐาน อาหารรูปที่เป็นสมุฏฐานให้เกิดรูปนั้น ชื่อว่าอาหารสมุฏฐาน ได้แก่อาหารรูปทั้งภายในและภายนอกเช่นเดียวกับอุตุ อาหารที่ทำให้เกิดรูปได้ และอาหารในที่นี้หมายถึงโอชาที่มีอยู่ในอาหารต่างๆนั่นเองนะคะ อาหารกล่าวคือโอชา ย่อมยังอาหารสมุฏฐานรูปให้เกิดขึ้นตั้งแต่ฐีติขณะของจิตในการที่กลืนกินซึ่งอาหารเข้าไปสู่ภายในร่างกายโอชาที่ทำให้อาหารรูปเกิดขึ้นนั้นมีอยู่ทั่วไปในสิ่งต่างๆและมีอยู่ภายในสัตว์และภายนอกสัตว์โอชาที่มีอยู่ภายในร่างกายของสัตว์ก็เรียกว่าอัจฉตะโอชาถ้าโอชานั้นอยู่ภายนอกกายของสัตว์ก็เรียกว่าพหิทธาโอชาอาหารรูปภายในชื่อว่าอัจฉตะโอชาได้แก่กัมมัชชาโอชาคือโอชาที่อยู่ในกัมมัชรูปสิบแปดนั้นเองกัมมัชชโอชาสำคัญมากในการงานที่จะช่วยอุปถัมภ์ให้อาหารรัชรูปเกิดขึ้นกัมมัชรูปสิบแปดจำได้หรือเปล่าคะทบทวนนะคะอวินิโพครูปแปดปสาทรูปห้าภาวะรูปสองหัตถยรูปหนึ่งชีวิตรูปหนึ่งปาริเฉทรูปหนึ่งนะคะซึ่งเกิดจากเจตนาเจตสิกที่เป็นกุศลหรืออกุศลที่ดับไปแล้วในอดีตนั่นเองนะคะเราเรียกว่านานัคคณิกกรรมปัจจัยแต่ยังมีอำนาจของปัจจัยที่สามารถให้ผลในปัจจุบันได้ฉะนั้นในกรรมชรูปแต่ละรูปนะคะเช่นขุปสาทรูปมีกัมมโอชาไหมคะมีใช่ไหมคะเพราะอะไรเพราะมีอวินิโพครูปแปดซึ่งอวินิโพครูปแปดได้แก่อะไรมหาภูตรูปสี่สีกลิ่นรสและโอชาซึ่งมีอยู่ในจักขุปสาทรูปและก็มีชีวิตรูปมีปสาทรูปจึงรวมกันเป็นจักขุทัสกะกลาปนะคะในโสตคานะชิวหาก็เช่นกันนี้คือกัมมโอชาซึ่งมีส่วนสำคัญในการงานที่จะช่วยอุปถัมภ์ให้อาหารรัชรูปเกิดขึ้นนะคะแม้ในรูปที่เกิดจากกรรมอื่นๆก็ในยะเดียวกันนะคะฉะนั้นเราก็ต้องเข้าใจในจุดหนึ่งว่าในรูปเหล่านั้นจะต้องมีโอชาอยู่แต่โอชาเหล่านั้นไม่เพียงพอนะคะในการที่จะดำรงต่อไปต่อไปของรูปจึงต้องอาศัยอาหารจากภายนอกเข้าไปดูแลอุปถัมภ์รูปเหล่านั้นให้ดำเนินไป ตามปกติได้ค่ะ นี้คือเหตุที่ว่ากายมนุษย์ ซึ่งหยาบนั้นต้องรับอาหารเข้าไปดูแลรูปต่างๆ ไม่ใช่ว่าในแต่ละรูปก็มีโอชาอยู่แล้วนั้นไม่เพียงพอนะคะ จึงต้องรับโอชา คือทานอาหารเข้าไปร่างกายก็เกิดการย่อยอาหารเหล่านั้นทำให้ได้โอชาไปหล่อเลี้ยงรูปที่เกิดจากกรรมจากจิตและจากอาหารเป็นต้นค่ะ ซึ่งสิ่งเหล่านี้เป็นเรื่องที่ว่าเราพอจะเข้าใจได้อยู่ว่าเวลาเราอดอาหารนานๆ เราก็มีผลถึงการเสียหายแห่งรูปกายต่างๆ หรือได้รับโอชาที่ไม่เหมาะสมกับอวัยวะบางอวัยวะ ก็ทำให้อวัยวะนั้นเสียหายได้ เช่น ในทางโลกเรียกว่าการไม่ได้รับวิตามินเอ ทำให้ตาเสียหายได้ เหล่านี้เป็นต้นค่ะ ด้วยการศึกษาและปฏิบัติธรรมเพื่ออนุปาทาปรินิพพานในปัจจุบัน ด้วยสัจจวาจานี้ หม่อมฉันทั้งหลายเชื่อมั่นว่าจะเป็นปัจจัยในการแทงตลอดในอริยสัจโดยง่ายโดยพลันในการปัจจุบันนี้ ขอน้อมมหากุศลและอุทิศบุญทั้งสิ้นแด่สรรพสัตว์ทั้ง สามสิบเอ็ดภพภูมิ ขอทุกท่านจงมีจิตโสมนัสยินดี อนุโมทนาในมหากุศลทั้งสิ้น เพื่ออนุปาทาปรินิพพานโดยง่ายโดยพลันโดยทั่วกันทุกตนทุกท่านค่ะ กราบอนุโมทนาในมหากุศลของทุกๆท่าน ด้วยความเคารพอย่างสูง กราบสาธุ สาธุ สาธุเจ้าค่ะ ค่ะ